ค่ะมาดูดวงรายสัปดาห์กันนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงในรอบสัปดาห์หน้านะคะของท่านนะคะ ช่วง ต้นอาทิตย์นะคะตั้งวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ งานอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะที่มีร้านค้าค้าขายหรือว่ากิจการโรงงานอาจจะต้องเอ่อมีการหยุด นะคะ พักสักระยะหนึ่งนะคะ เลยทำให้คุณเกิดมีความเครียดความกังวลนะคะ แต่คุณ ก็ยังโชคดีนะคะ อาจจะ มีความโชคดีนะคะ อาจจะถูกหวยนะคะ หรือว่าอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ หรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับนายหน้าค้าที่ดินนะคะ ในรอบอาทิตย์หน้านี่นะคะ อาจจะขายที่ได้นะคะ หรือใครที่อยากจะขาย ที่ดินขายบ้านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวดีนะคะ กับการติดต่อมานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การเงินยังพอไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไม่ถึงกับติดขัดอาทิตย์หน้านะคะ แต่ว่าอาทิตย์ หน้านะคะ ค่อนข้างที่จะมีภาระเยอะนะคะ มีการคิด ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็ คนมีครอบครัวนะคะ ก็จะ ปรึกษาหารือกันยัง คอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะคะ ส่วนใน ด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ เป็นโสดก็ ยังไม่มีใครที่เข้ามานะคะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขเด่นนะคะ ก็คือเลขสิบนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะคะ เลขนำโชคนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์โชคดีนะคะ